นี่คือฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณในภาษาไทยแบบเข้มข้นมีทั้งความลึกลับสร้างความสงสัย และดึงให้คนดูอยากดูจนจบ ฮุกไทยเศร้า เพิ่งอุ้มลูกกลับห้อง แต่สิ่งที่ฉันเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นสามีกอดผู้หญิงอื่น ใครคือเธอ และทำไมทุกอย่างถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนี้ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นฮุกสั้นๆ 2-3 แบบที่ดึงความสงสัย และสร้างคลิกสูง เพื่อใช้เปิดวิดีโอทันทีให้เลือกใช้สลับกันได้ด้วย คุณอยากให้ผมทำไหม เพิ่งอุ้มลูกกลับห้องตกใจเห็นสามีกอดคนอื่น แต่เธอคือเศรษฐีนีตัวจริง ผู้หญิงแกร่ง ฉันอุ้มลูกแนบอก เหงื่อซึมตามไรผม ทางเดินคอนโดเงียบผิดปกติ แสงไฟสีเหลืองสลัวส่องยาวเหมือนอุโมงค์ เสียงส้นรองเท้าของฉันกระทบพื้นหินอ่อน ดังเกินกว่าที่คิด หัวใจเต้นแรงตามจังหวะก้าว กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมลอยมาแตะจมูก ประตูห้องเปิดแง้ม แสงไฟจากด้านในสาดออกมา ฉันชะงัก แขนที่อุ้มลูกเริ่มสั่น เสียงหัวเราะผู้หญิงดังลอดออกมา นุ่ม คุ้นหู แต่ไม่ใช่เสียงของฉัน ฉันดันประตูเข้าไป พื้นห้องเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า ม่านสีครีมพลิ้วเบาๆจากลมแอร์ โซฟาหนังสีเทาตั้งอยู่กลางห้อง ตรงนั้น สามีของฉันกำลังกอดผู้หญิงอีกคน แขนเขาโอบเอวเธอแน่น แก้มแนบแก้ม ใกล้เกินกว่าคำว่าเพื่อน ใกล้จนลมหายใจของฉันสะดุด ลูกในอ้อมแขนขยับตัว ส่งเสียงครางเบาๆ ฉันกดริมฝีปากแน่น รสขมแล่นขึ้นคอ สายตาฉันไล่มองผู้หญิงคนนั้น ผมยาวสลวย ชุดเรียบหรู นาฬิกาข้อมือสะท้อนแสงระยิบ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความหึง แต่เพราะความรู้สึกแปลกประหลาด ผู้หญิงคนนั้นหันมา ดวงตาคมกริบสบตาฉัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า สามีของฉันสะดุ้ง สีหน้าซีดเผือด ริมฝีปากสั่น เหมือนคนถูกจับได้กลางความผิด ฉันยืนอยู่นิ่งๆ ความเงียบปกคลุมห้อง เสียงแอร์ดังชัดเจนขึ้น ทุกลมหายใจหนักอึ้ง ผู้หญิงคนนั้นมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตาไม่ได้ดูหวาดกลัว กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอก้าวออกจากอ้อมแขนสามีฉัน รองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัด ทุกก้าวเหมือนกดทับหัวใจฉัน เธอหยุดตรงหน้า กลิ่นน้ำหอมราคาแพงชัดขึ้น ฉันรับรู้ได้ถึงพลังบางอย่าง ที่ทำให้ห้องทั้งห้องดูเล็กลง เธอยิ้มอีกครั้ง ยิ้มเหมือนคนที่ถือไพ่เหนือกว่า ก่อนจะเอ่ยชื่อฉันออกมา อย่างชัดเจน ฉันชะงัก เพราะฉันไม่เคยบอกชื่อเธอ สามีของฉันหลบตา เหงื่อเม็ดเล็กผุดบนหน้าผาก มือเขากำแน่น เหมือนคนกำลังจะพัง ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองเขา สายตาเย็นชา เหมือนมองพนักงานที่ทำผิดร้ายแรง จากนั้นเธอหันกลับมาหาฉัน เสียงพูดเรียบนิ่ง แต่หนักแน่นจนฉันรู้สึกหนาว ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา และสิ่งที่ฉันเห็นคืนนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางอย่าง ที่รุนแรงกว่าการนอกใจ ผู้หญิงคนนั้นเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าหนังสีดำ วางมันลงบนโต๊ะกระจกกลางห้อง เสียงกระทบเบาๆ แต่ดังก้องในหัวฉัน เธอเปิดกระเป๋าอย่างช้าๆ เอกสารหนาปรากฏต่อสายตา โลโก้บริษัทใหญ่สะท้อนแสงไฟ ฉันรู้สึกเหมือนอากาศในห้องเริ่มเบาบาง สามีของฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แผ่นหลังชนผนัง สีหน้าของเขาไม่เหลือความเป็นเจ้าของบ้าน เหลือเพียงความกลัว ผู้หญิงคนนั้นเลื่อนเอกสารมาทางฉัน ปลายนิ้วเรียวแตะขอบกระดาษ เล็บเงางามเหมือนอาวุธเงียบ ฉันก้มมอง ชื่อบริษัทคุ้นตา เป็นบริษัทที่สามีเคยอ้าง ว่าเป็นเพียงคู่ค้ารายใหญ่ หัวใจฉันเต้นแรง เสียงเลือดสูบฉีดดังในหู ลูกในอ้อมแขนเริ่มหลับ ลมหายใจเล็กๆสม่ำเสมอ เธอพูดถึงตัวเลข น้ำเสียงราบเรียบ แต่ทุกคำเหมือนคมมีด เฉือนความจริงออกมาทีละชั้น ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในมือ ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะบางอย่างในใจกำลังถูกปลุกให้ตื่น สามีของฉันพยายามพูด เสียงแหบพร่า คำอธิบายกระจัดกระจาย เหมือนเศษแก้วบนพื้น ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้น เขาก็เงียบลงทันที อำนาจของเธอทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในเงา เธอบอกว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ บริษัท บัญชี ทรัพย์สิน แม้แต่ห้องที่ฉันยืนอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นเอียง ภาพรอบตัวสั่นไหว ความทรงจำหลายปีไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนที่เขากลับดึก สายโทรศัพท์ที่เขาหลบไปคุย คำโกหกที่ฟังดูเนียน ตอนนี้เริ่มมีรูปร่าง ผู้หญิงคนนั้นเดินไปที่หน้าต่าง ผ้าม่านเปิดออก แสงไฟเมืองส่องเข้ามา เหมือนเปิดโปงทุกอย่าง เธอพูดถึงข้อตกลง พูดถึงผลประโยชน์ พูดถึงการทรยศ เหมือนเล่าเรื่องธรรมดา ฉันยืนฟัง หัวใจเริ่มนิ่งลง ความเจ็บแปรเปลี่ยนเป็นความเย็น สายตาฉันเริ่มคมชัดขึ้น ลูกในอ้อมแขนขยับตัว ฉันกอดเขาแน่น รับรู้ถึงน้ำหนักที่แท้จริง ของคำว่าความรับผิดชอบ สามีของฉันทรุดตัวลงบนโซฟา มือปิดหน้า ไหล่สั่น ภาพนั้นไม่ทำให้ฉันสงสาร ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมา มองฉันอีกครั้ง คราวนี้แววตาเปลี่ยนไป เหมือนกำลังประเมินบางอย่าง เธอถามฉันด้วยเสียงเรียบ ว่าฉันต้องการอะไร คำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศเย็นผสมกลิ่นน้ำหอม ไหลผ่านปอด ปลุกสติทั้งหมด นิ้วมือฉันกำแน่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะฉันเริ่มมองเห็น เส้นทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน แสงไฟในห้องสะท้อนดวงตาฉัน ดวงตาที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ภรรยาที่ถูกหลอก ไม่ใช่ผู้หญิงที่ยืนร้องไห้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ เหมือนอ่านความคิดฉันออก รอยยิ้มนั้นทำให้ฉันรู้ว่า คืนนี้ไม่ใช่คืนที่ฉันสูญเสียทุกอย่าง และเกมที่แท้จริง เพิ่งเริ่มขยับตัว ผู้หญิงคนนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบกลางความมืด ชื่อหลายชื่อปรากฏเรียงกัน เหมือนเครือข่ายที่ฉันไม่เคยรู้ เธอกดหน้าจอเบาๆ เสียงสัญญาณสั้นๆดังขึ้น สามีของฉันเงยหน้าทันที แววตาตื่นตระหนกเหมือนสัตว์ติดกับ เธอพูดถึงการโอนหุ้น พูดถึงสัญญาที่รอเพียงลายเซ็น คำพูดนิ่งสงบ แต่กดทับอากาศจนหายใจลำบาก ฉันมองมือของสามี มือที่เคยจับฉันอย่างอ่อนโยน ตอนนี้สั่น เหมือนถือบางอย่างที่กำลังแตกสลาย เสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกดังเป็นจังหวะ เมืองทั้งเมืองดูห่างไกล เหมือนฉันถูกแยกออกมาอีกโลกหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นหันมาหาฉันอีกครั้ง เธอขยับเข้าใกล้ กลิ่นน้ำหอมเข้มขึ้น จนฉันรู้สึกแสบจมูก เธอพูดถึงอดีตของฉัน เรื่องที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใคร ปีที่ฉันลาออกจากงาน คืนที่ฉันเลือกครอบครัว หัวใจฉันกระตุก เพราะเธอรู้มากเกินไป มากจนฉันเริ่มสงสัย ว่าใครกันแน่ที่ถูกเฝ้ามองมาตลอด ลูกในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้ เสียงเล็กๆสั่นเครือ ฉันโยกตัวเบาๆ ปลอบเขาด้วยลมหายใจ ผู้หญิงคนนั้นหยุดพูด มองเด็กในอ้อมแขนฉัน สายตาอ่อนลงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับมาแข็งกร้าวเหมือนเดิม เธอถามถึงอนาคต ถามถึงการเลือก คำถามนั้นเหมือนเงาที่คลุมหัวฉัน หนัก และเย็น สามีของฉันเอ่ยชื่อฉัน เสียงแผ่ว เต็มไปด้วยการขอร้อง แต่ฉันไม่หันไปมอง ฉันมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ภาพของบ้าน ไม่ใช่ภาพของสามี แต่เป็นภาพของฉันกับลูก เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เหมือนเร่งเรา เหมือนนาฬิกาที่เดินเร็วเกินไป เวลาบีบคั้นทุกการตัดสินใจ ผู้หญิงคนนั้นวางปากกาลงบนโต๊ะ ปลายปากกาชี้มาทางฉัน เหมือนคำเชิญ เหมือนกับดัก เธอบอกว่าประตูเปิดอยู่ แต่ทางออกมีราคา คำพูดนั้นทำให้ฉันยืนนิ่ง กล้ามเนื้อเกร็งทุกส่วน แสงไฟสะท้อนเอกสารบนโต๊ะ ตัวอักษรเต้นระริกในสายตา ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของสิ่งที่กำลังจะเกิด สามีของฉันขยับเข้ามา พยายามจับแขนฉัน ฉันก้าวถอย ระยะห่างนั้นชัดเจนเหมือนเส้นแบ่ง ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะสั้น เย็น เหมือนรู้ผลล่วงหน้า ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ไฟเมืองพร่าเลือนด้วยสายฝน โลกข้างนอกยังหมุนต่อ แต่โลกของฉันหยุดนิ่ง ลมหายใจฉันลึกขึ้น ช้าลง เหมือนกำลังรวบรวมบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่มานาน มือฉันขยับ เข้าใกล้เอกสารบนโต๊ะ ปลายนิ้วแตะกระดาษเย็นเฉียบ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าการอุ้มลูกกลับห้องในคืนนี้ ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจุดตัดของเกม ที่มีคนวางกระดานไว้ล่วงหน้า ปลายนิ้วฉันเลื่อนไปตามขอบเอกสาร กระดาษหนา เย็น เหมือนความจริงที่ไม่เคยถูกพูดออกมา ตัวอักษรเรียงเป็นระเบียบ ชื่อฉันปรากฏชัด หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่สั่นเหมือนก่อน ผู้หญิงคนนั้นมองทุกการเคลื่อนไหว สายตาไม่กระพริบ เหมือนนักล่าที่รอจังหวะ เงียบ แต่แน่นหนา ฉันได้ยินเสียงกลืนลมหายใจของสามี ดังชัดในห้อง เขายืนไม่อยู่กับที่ เหงื่อไหลตามขมับ ลูกในอ้อมแขนบอกฉัน ความอบอุ่นเล็กๆ ทำให้ฉันยืนตรงขึ้น หลังไม่งออีกต่อไป ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยถึงตัวเลขสุดท้าย ตัวเลขที่สามารถเปลี่ยนชีวิต น้ำเสียงมั่นคง เหมือนคำตัดสิน ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว ผนัง เพดาน อากาศ ทุกอย่างเหมือนขยับเข้ามาใกล้ ภาพในอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง วันที่ฉันนั่งอ่านงบการเงินให้เขา คืนที่ฉันช่วยแก้ปัญหาสัญญา โดยไม่เคยถูกเรียกชื่อ สามีของฉันมองฉัน สายตาว่างเปล่า เหมือนเพิ่งตระหนักว่าคนที่เขามองข้าม ยืนอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นขยับเก้าอี้ เสียงขูดพื้นเบาๆ แต่สะกิดเส้นประสาทฉัน ให้ตื่นเต็มที่ เธอพูดถึงความสามารถ พูดถึงสมอง พูดถึงสิ่งที่ฉันซ่อนเอาไว้ ราวกับเธอเห็นมันมานาน ฉันยกสายตาขึ้น สบตาเธอโดยตรง ความกลัวถอยห่าง ความเย็นเข้ามาแทนที่ บรรยากาศในห้องเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะจุดยืน ที่เริ่มขยับ สามีของฉันถอยหลังอีกครั้ง เหมือนรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ที่หลุดจากมือเขา โดยไม่มีวันกลับ ฝนด้านนอกซาลง เหลือเพียงเสียงหยดน้ำ ความเงียบใหม่ก่อตัว หนัก และคม ผู้หญิงคนนั้นเอนหลัง ไขว้ขาอย่างสบาย ท่าทางของคนที่มั่นใจ ว่าเกมกำลังเดินหน้า ฉันมองเอกสารอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยสายตาของเหยื่อ แต่ด้วยสายตาของคน ที่เริ่มเข้าใจกติกา มือฉันเลื่อนไปใกล้ปากกา ช้า มั่นคง ลมหายใจสม่ำเสมอ สามีของฉันเอ่ยคำห้าม เสียงแตก เหมือนกระจกที่ร้าว แต่ฉันไม่สะดุ้ง ฉันรู้สึกถึงสายตาของผู้หญิงคนนั้น ที่เริ่มเปลี่ยน จากการควบคุม เป็นการคาดหวัง ไฟในห้องส่องลงบนโต๊ะ เงาของฉันทาบทับเอกสาร ใหญ่กว่าที่ฉันเคยเห็น และในความเงียบนั้น ฉันรับรู้ได้ชัดเจน ว่าบทบาทของฉันกำลังถูกเขียนใหม่ ทีละบรรทัด ฉันค่อยๆกำปากกาแน่น สายตาไม่ละจากผู้หญิงคนนั้น เธอพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนยอมรับการตัดสินใจของฉัน สามีของฉันเงียบ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง เขารู้ทันทีว่า โลกที่เขาคุ้นเคยกำลังเปลี่ยนไป ฉันวางปากกาลงบนเอกสาร ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อตัวเอง เพื่อลูก และเพื่อตัวตนที่ฉันไม่เคยทิ้ง ผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้น ส่งยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของศัตรู แต่รอยยิ้มของคนที่เข้าใจศักยภาพของฉัน เธอพูดเสียงเรียบ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือคุณ ฉันพยักหน้า รู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง สายตาสามีเต็มไปด้วยความสำนึก แต่ไม่ใช่คำขอโทษ เพราะเขารู้ว่า ฉันได้ก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้นไปแล้ว ฉันอุ้มลูกแน่นขึ้น หันหลังให้สามี ก้าวออกจากห้อง เดินไปยังชีวิตใหม่ ที่ฉันเป็นผู้กำหนดเอง ฝนหยุด แสงเช้าส่องเข้ามา อบอุ่น และสดใส เหมือนโลกทั้งโลกกำลังเริ่มใหม่ คืนนี้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกทรยศอีกต่อไป ฉันคือผู้หญิงแกร่ง เศรษฐีนีตัวจริง และแม่ที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตลูกฉัน ประตูปิดเบาๆ เสียงฝีเท้าของฉันและลูกดังขึ้นบนพื้นไม้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสงบที่แท้จริง ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ด้วยการแก้แค้น แต่ด้วยความเข้มแข็ง และความรักแท้จริง ที่ฉันเลือกเอง ฉันยิ้มให้ตัวเอง รู้สึกถึงความอิสระที่ไม่เคยมีใครพรากไปได้ และในที่สุด ฉันก็ได้พบว่า พลังที่แท้จริง อยู่ภายในตัวฉันเอง